ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้พบกับรายการมุมมองข่าวค่ะพบกันทางวิทยุราชมงคล แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ กับดร.นิศากร ไพบูลย์สินในรายการมุมมองข่าวค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องของหนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาหนี้นอกระบบและปัญหาหนี้สินรายย่อยนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่นะคะอาจจะสร้างความกังวลใจนะคะให้กับ เราเรากันนะคะตอนนี้นะคะรัฐได้มีการช่วย แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแล้วก็ทวงถามหนี้โดยมิชอบนะคะด้วยกฎหมายเชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเราจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้อย่างไรนะคะก็ต้องมาติดตามรายละเอียดกันหลังจากที่รับฟังเพลงจากรายการกันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการต่อยอดนโยบายจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลให้ครอบคลุมประเด็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาหนี้นอกระบบและปัญหาหนี้สินรายย่อยที่จะต้องดำเนินการเชิงรุกด้วยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจในระดับพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและการทวงถามหนี้โดยมิชอบด้วยกฎหมายเชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ในเรื่องนี้นะคะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้มีการเปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วนะคะคุณผู้ฟังแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่จะ ขอรับความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบก็สามารถที่จะ มาลงทะเบียนกันได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เพื่อที่จะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด และนายอำเภอทุกอำเภอค่ะเร่งตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้แล้วเสร็จแล้วก็ให้รายงานกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยเริ่มมีการลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม แล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของการรับลงทะเบียนอยู่นะคะคุณผู้ฟังสำหรับการรับลงทะเบียนนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดเนี่ยไม่สะดวกในการลงทะเบียนด้วยตนเองที่เว็บไซต์ เดฟ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท โก ดอท ที เอช นะคะ ก็สามารถที่จะ เดินทางไปลงทะเบียนด้วยตัวเองนะคะ ที่พื้นที่อำเภอนะคะ ที่ว่าการอำเภอ แต่ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกเขต หรือจะสอบถามนะคะ ที่ศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าในเรื่องของศูนย์ดำรงธรรมนี้นะคะ ก็ที่จะสามารถให้รายละเอียดในเรื่องของความช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบนะคะ ที่ได้มีการแจ้งเรื่องร้องเรียนไว้ให้แล้วเสร็จนะคะ เพื่อที่จะรับลงทะเบียนนะคะ ลูกหนี้นอกระบบ แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้นอกระบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดมาตรการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันในการไกล่เกลี่ยแล้วก็ประนอมข้อพิพาททางแพ่งนะคะ ตามกฎหมายในการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ แล้วก็ยังกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านเฝ้าระวังสอดส่องบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่มีพฤติการที่เป็นผู้กระทำความผิดนะคะ อย่างเช่นการทวงถามหนี้โดยการข่มขู่ใช้ความรุนแรงหรือว่าในทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าพบกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมนะคะ เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ หรือการเรียกรับดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ให้ชุดปฏิบัติการพิเศษ ฝ่ายปกครองจังหวัดและชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ประสานกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจในพื้นที่นะคะ เพื่อดำเนินการปราบปรามผู้ที่กระทำผิดกฎหมายให้เป็นไป ด้วยความรวดเร็วเป็นธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนนะคะ ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ หรือว่าปัญหาหนี้สินรายย่อย สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ ถ้าเป็นต่างจังหวัดคือที่ว่าการอำเภอ ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครก็คือสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครทุกเขตนะคะ หรือจะโทรสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะได้ร่วมหาแนวทางให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ สืบเรื่องจากการ รับลงทะเบียนเพื่อความ อ่า ช่วยเหลือนะคะ จากภาครัฐนะคะ ก็มีคนนะคะ ไปลงทะเบียนนะคะ กันนะคะ มาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ก็ พบว่านะคะ จังหวัดนะคะ ที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุดนะคะ ณ วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีผู้มาลงทะเบียนมากที่สุดค่ะ ห้า อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ อันดับที่หนึ่ง สงขลา ตามมาด้วยนครศรีธรรมราช นครราชสีมา และที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟังเรื่องของการเปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือแก้หนี้นอกระบบนี้นะคะคุณผู้ฟังยังคงสามารถลงทะเบียนได้นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ของปีหน้าค่ะซึ่งในทางออนไลน์ก็สามารถลงได้แต่ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสะดวกนะคะจะไปด้วยตัวเองนะคะก็ไปได้เช่นกันนะคะโดยนะคะเปิดดำเนินการนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะคะเป็นต้นมานี่นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะของปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะถ้าเป็นที่ต่างจังหวัดก็ไปที่ที่ว่าการอำเภอถ้าเป็นที่กรุงเทพก็เป็นที่สำนักงานเขตทุกเขตค่ะ คุณผู้ฟังคะแต่ว่านะคะ การที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนนี้นะคะไม่ใช่การพักหนี้นะคะแต่ว่าเป็นการช่วยลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วขอให้นะคะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะในเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินนะคะเป็นผู้ที่กำชับมาค่ะแล้วส่วนของช่องทางการลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะคะมีห้าช่องทางนะคะคุณผู้ฟังถ้าเป็นในเว็บไซต์นะคะก็จะเป็น ดี อี บี ที ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ถ้าเป็นแอปพลิเคชันนะคะก็คือ ที เอช เอ ไอ ไอ ดี นะคะ ที เอช เอ ไอ ดี ถ้าเป็นสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดในส่วนของต่างจังหวัดถ้าจะไปด้วยตัวเองไปที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอของทุกจังหวัดนะคะแล้วถ้าในกรุงเทพมหานครไปได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวมาพบกันในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะในช่วงมองรอบด้านนะคะเราก็จะนำเสนอข่าวสั้นๆนะคะซึ่งก็มีอายุหลายข่าวด้วยกันข่าวแรกนะคะก็เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทางยูเนสโกหรือว่าองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้มีการขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็ได้มีการประกาศนะคะในที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครั้งที่สิบแปดนะคะประชุมในวันที่หกธันวาคมปีนี้ ที่เมืองคาเซเนสาธารณรัฐบอตสวานา นะคะก็ประกาศให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็น มรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติค่ะ สืบเรื่องนี้นะคะคุณผู้ฟังคะรัฐบาลก็ได้มีการจัดงานนะคะอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะและเชื่อว่าในปีหน้าเดือนเมษายนนะคะงานสงกรานต์ในประเทศไทยนะคะก็จะเป็นงานสงกรานต์ที่เรียกได้ว่านะคะสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนนะคะก็จะมีเรื่องของสงกรานต์ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะที่ตอนนี้นี่นะคะวันที่สิบเก้าธันวาคมยอดดอยค่ะมีการตรวจพบนะคะปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบนะคะซึ่งถือว่าเหมยขาบนี้นะคะเป็นน้ำค้างที่อยู่บนใบหญ้าเกิดการแข็งตัวจนกลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสีขาวตัดกับสีเขียวของใบไม้ซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นมากค่ะ ดิฉันจึงอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังนะคะไปรับลมหนาวกันค่ะที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะเผื่อว่าท่านใดนะคะไม่ได้คิดว่าจะไปต่างประเทศนะคะในปีใหม่นี้นะคะก็สามารถเที่ยวในบ้านเราค่ะเงินทองก็ไม่ได้รั่วไหลไปไหนนะคะเพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เราสามารถสัมผัส ความหนาวนะคะที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานได้นะคะแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยก็ลดลงนะคะเหมือนกับต่างประเทศเช่นกันค่ะ เราไปกันที่เรื่องของ การท่องเที่ยวอยู่นะคะก็คือเรื่องของเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทนะคะก็ได้มีการเปิดดินแดนซูโทเปียซึ่งเป็นสวนสนุกซูโทเปียแห่งแรกของโลกนะคะก็ได้มีการเปิด อ่ารอบสื่อมวลชนนะคะมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็กำหนดที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าไปชม ดินแดนซูโทเปียนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบธันวาคมค่ะ ดินแดนซูโทเปียที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์รีสอร์ทได้จัดทำขึ้นนะคะมีต้นแบบจากซูโทเปีย ในภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมของ Walt Disney Animation Studio ค่ะ แล้วก็จะเป็นดินแดนแห่งที่แปดของเซี่ยงไฮ้ ดิสนีย์แลนด์นะคะ ดินแดนซูโทเปียเริ่มดำเนินงานก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนธันวาคมในปี สองพันสิบเก้า ค่ะแล้วล่าสุดนะคะก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปได้เข้าชมในปีนี้นะคะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมก็คือพรุ่งนี้ค่ะปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ การสร้างนี้นะคะก็มาจากแนวคิดการออกแบบล่าสุดจากทีมวิศวกรนานาชาติของดิสนีย์นั่นเองนะคะ เผื่อว่าคุณฟังท่านใดนะคะ ไปท่องเที่ยว ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ที่นครเซี่ยงไฮ้ก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมนะคะ ที่เที่ยวแห่งใหม่ ในดิสนีย์รีสอร์ทเซี่ยงไฮ้ค่ะ ทีนี้กลับมาบ้านเรานะคะ เผื่อว่าคุณฟังท่านใดสนใจการประกวดเพลงต่อต้านทุจริตนะคะ ก็สามารถที่จะส่งผลงานเข้าประกวดได้นะคะ โดยเรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิต่อต้านการทุจริต เครือเจริญโภคภัณฑ์และทรู ด้วยการสนับสนุนของบริษัทปตท.จำกัดนะคะ ก็เปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษา ระดับปวช ระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศเลยค่ะ มาร่วมเรียงร้อยบทเพลงช่อสะอาดต้านทุจริต ช่อสะอาดต้านทุจริต สร้างสรรค์ด้วยพลังแห่งความสามัคคีค่ะ ผ่านเวทีแห่งความซื่อสัตย์ด้วยการประกวดละครเพลงนะคะ เป็นละครเพลงนะคะ คุณผู้ฟัง ต่อต้านการทุจริตนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยนะคะ อ่า มี แนวคิดในการ เรียงร้อยบทเพลงช่อสะอาดต้านทุจริต สร้างสรรค์ด้วยพลังแห่งความสามัคคี ผ่านเวทีแห่งความซื่อสัตย์ค่ะ การประกวดละครเพลงต่อต้านการทุจริตชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ มีทุนการศึกษากว่า หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ สามารถส่งใบสมัครพร้อมคลิปวิดีโอผลงานการแสดงความยาวไม่เกิน สิบ นาที ไปจนถึงนะคะ สามารถส่งได้นะคะ ไปจนตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมของปีหน้าค่ะ คุณผู้ฟังคะ สามารถสอบถาม รายละเอียดนะคะ ไปได้นะคะ ที่กระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า เก้า สอง สี่ หก สำหรับวันนี้รายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังหมดลงแล้วค่ะ คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม